เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามาในตอนตีห้าตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมอัดในเวลาตีห้าสามสิบนาทีนะครับ อีเวนต์ใหม่เนี่ยเพิ่งเข้ามาตอนประมาณตีห้านะครับ ก็คือการอัปเดตหรือว่าการรีวันต่อวันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ Holiday Pack นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กกิจกรรมสงกรานต์นะครับ ราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์หรือประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ราคานี้เป็นราคาที่แพงเหมือนกันนะนะครับ เมื่อเทียบกับอะไรรู้ไหม เมื่อเทียบกับแฟชั่นที่ได้นะครับ P Defense บวกสิบนะครับ แล้วก็ M Defense บวกหก Strength บวกสองนะครับ Int บวกสองนะครับ ก็ได้รับเอฟเฟกต์ต่างๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแพ็คที่เราเติมนะครับ ก็ผมให้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้ออกแบบสงกรานต์ขนาดนั้นนะครับ มันจะออกไปในโซนเอเชียเอเชียมากกว่านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าราคามันค่อนข้างแพงไปนะ เออ มันแพงไปอ่ะ มันได้อันนี้สิบก็จริงนะ แล้วก็ได้กรอบแชทก็จริงใช่ไหม แล้วก็ได้พวกอันเนี้ยสิบอันนี้ห้าเองนะครับ อันนี้มันสามารถแลกได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ เพชรแค่สองร้อยเองนะครับ อันนี้แค่สองร้อยเอง แฟร์แค่สองร้อยเองตั้งยี่สิบดอลนะครับ ผมมองว่ามันแพงเกินไปนะครับสำหรับแพ็คเนี้ยมันมันค่อนข้างจะแบบมันไม่ได้มีอะไรที่แบบหวือหวาขนาดนั้นอะ พร้อมที่จะเติมยี่สิบดอลนะครับอ่ะถ้าเกิดผมเอายี่สิบดอลนะครับไปเติมในส่วนของ แมวนะครับผมได้เก้าร้อยแมวเลยนะนะครับเก้าร้อยแมวเลยนะครับ เก้าร้อยแมวนี่เกือบพันแมวนะเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะมากๆเลยนะครับ หนึ่งพัน แมวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าแพ็ค Holiday Pack เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรอย่างอื่นบ้างนะครับหลังจากที่ตัวเกมอัปเดตมานะครับจะเด้งแพ็ค ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลนะครับก็จะได้รับในส่วนของบัตรแฟชั่นสองใบนะครับแล้วก็บัตรในส่วนของการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จะเป็น กาชาสัตว์แดงสามใบนะครับสุ่มเอาว่าจะได้หรือไม่นะครับอันนี้ถูกกว่าผมมองว่าโอเคกว่านะครับอยู่กับเราทั้งหมดสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมใหม่กันเลยแล้วกันนะครับกดไปที่นี่เลยนะครับและเมื่อเข้ามานะครับเราจะเห็นในส่วนของนี่เลยนะครับวงล้อสุ่มอีกแล้วนะครับให้วงล้อทำนายกันนะฮะ ก็ในวงล้อนะครับจะมีในส่วนของของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับผมมองว่าสิบเก้าดอลเนี่ยนะครับเอามาเติมแมวเนี่ยเก้าร้อยแมวนะครับมาสุ่มอันเนี้ยนะครับอ่ะผมคิดให้นะฮะว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหม ผมจะกดไปประมาณสิบห้าครั้งนะครับสิบห้าครั้งเนี่ยได้เก้าร้อยแมวใช่ไหมสิบห้าครั้งได้เก้าเอ่อสิบห้าเหรียญนะครับ ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะครับว่าเก้าร้อยแมวได้กี่เหรียญนะครับ น่าจะได้ประมาณสิบห้าอ่ะนะครับสิบห้าเหรียญเก้าร้อยนะครับ แล้วก็สุ่มทีเนี่ยใช้ทั้งหมดสองเหรียญนะครับในการสุ่มเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆน่ะกดไปเลยใช่ไหมอย่างน้อยอ่ะเพื่อนๆก็จะได้ของพวกนี้นะ ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มกว่านะครับต่อให้เพื่อนๆได้อันนี้ก็ได้ตั้ง สองพัน นะครับได้นี้ได้ตั้งสิบนะครับได้น้ำหรือว่าได้ในส่วนของสปิริตดาวเนี่ยเอามาสุ่ม คุณสมบัติของ สัตว์เลี้ยงนะครับมันได้เยอะกว่านะครับอันนี้ก็ได้การแตกอีกนะครับเผลอๆดีๆได้ช้างเนาะนะครับอันนี้ผมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มกว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มกว่านะครับสำหรับสิบเก้าดอลที่เราจะไปซื้อแพ็คเด้งเมื่อกี้นะฮะก็หลักๆแล้วนะครับกิจกรรมนี้เนาะก็ใช้แมวอีกแล้วนะครับเช่นเคยนะครับ ก็ค่อนข้างจะต้องใช้ในส่วนของทรัพยากรหรือว่าเงินในกระเป๋าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็นี่เลยนะฮะเมื่อเราได้ช้างก็จะประมาณนี้นะครับถามว่าสวยไหมนะครับถ้าชอบความอลังการนะครับผมแนะนำว่าก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ชอบความอลังการหรือว่าไม่ชอบการที่มันเยอะเกินไปอะไรครับผมมองว่าสำหรับผมนะผมไม่ชอบนะครับเพราะว่าช้างมันแบบดูรกเกินไปอ่ะแล้วก็ดูเทอะทะไปไปหน่อยนะครับในการเล่นหรือว่าในการเดินเนี่ยผมมองว่ามันเทอะทะไปนะครับมันบดบังตัวละครของเราจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยรู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ที่ผมชอบก็คือนี่เลยครับใบกาชาสิบใบนะครับแล้วก็พวกเนี่ย ของต่างๆที่มันอยู่รอบๆช้างเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะครับมันดูแบบเออโอเคมากนะครับอ่ะแล้วก็อันที่สองนะครับก็เราสามารถรับในส่วนของวันที่สามได้แล้วเนาะนะครับก็ได้ในส่วนของที่เปิดหนึ่งอัน นะครับแล้วก็สงคราม อ่าแล้วก็สงครามปืนฉีดน้ำนะครับก็สามารถที่จะรับหรือว่าในส่วนของรีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของปืนฉีดน้ำนะครับเราจะได้รับในส่วนของ quest ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ daily เนาะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะฮะตรงนี้เนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหลักๆเราก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรมสงกรานต์ที่มาอัปเดตให้ดูตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับนี่เลยเห็นไหมยินดีด้วยนะครับมีคนเปิดได้ช้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้เขาโชคดีหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ช้างนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากร้านเติมเกมไปด้วยนะฮะ Stella Gold Plus เนาะรับเติมเกมมือถือราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีแพ็ค Ragnarok ตามนี้เลยนะฮะผมบอกได้เลยว่าใครอยากได้ช้างก็ต้อง Stella Gold Plus แล้วแหละนะครับ ก็ฝาก tie-in ไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมบอกให้เลยว่าเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่ไปเที่ยวหรือออกเดินทางขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับหรือว่าดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับก็ขอให้อยู่บ้านอย่างสนุกหรือว่าออกไปเที่ยวอย่างสนุกนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไปแค่แบบนอนรีสอร์ทชิลๆแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับพักผ่อนร่างกายบ้างนะครับขอให้เพื่อนๆเที่ยวสงกรานต์อย่างสนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้มารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin เนาะนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับช่องผมนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็มีระบบสมาชิกใหม่แล้วนะครับรูปตามนี้เลยไปดูกันเลยปึ้ง นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากสมัครสมาชิกเนาะเดือนละ สามสิบห้า บาทถึง ห้าสิบ บาทนะครับก็มีอีโมจิประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลา live stream นะครับผมจะให้เพื่อนๆกดสมัครสมาชิกกันเนาะนะครับหรือว่าใครที่อยากสมัครเลยก็สมัครได้เลยนะครับเพราะว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับอีโมจิแล้วก็ในส่วนของ Rank Day Member YouTube นะครับก็ฝากไว้นะครับผมตั้งใจทำมากๆเลยวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสจ้าไว้เจอกันครับ